الرحمن الرحيم وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ท่านรอง อธิการบดี ท่าน คณะกรรมการบริหารมหาวิทยาลัย กรรมการ สส และสมาชิกเครือข่ายทุกท่านอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ครับตอนนี้ต้องขอมาอัพนะครับที่เวลาเพียงสิบนาทีคงจะใช้เวลาจริงๆถ้ามีเวลาเยอะอยากจะให้ดูอีกองค์กรหนึ่งเป็นของผู้ชายนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดสั้นๆนะครับว่าเป็นไงแต่วิทยากรนี่ มาขึ้นลำหลังอาจารย์สุกีนี่หนาวหน่อยนะครับเพราะว่าอาจารย์สุกีควรจะเป็นคนสุดท้ายเพราะว่าท่านท่านเรียกความสนใจเรียกประเด็นไปหมดแล้วนะครับฮัมดุลิลละห์ครับก็ในฐานะที่เป็นที่ปรึกษาก็มาเยี่ยมเยียนนะครับแล้วก็ถือโอกาสว่าโดยเฉพาะองค์กรตอนนี้ที่ผมจะพูดต่อไปก็คือว่าองค์กรที่ทำงานด้านผู้หญิง เกิดก่อนผู้ชายทุกที <laughs> ท่านเกิดเดือนสิงหาเป็นทางการใช่ไหมครับมีห้าเจ็ดเราเกิดสภาเครือข่ายเดือนกันยาเห็นไหมผู้หญิงจะล้ำหน้าผู้ชายไปหนึ่งเก้าเสมอนะครับแล้วท่านมีองค์กรยี่สิบเอ็ดองค์กรเรามีองค์กรวันแรกสิบเจ็ดองค์กร เดี๋ยวเราแข่งกันนะครับเดี๋ยวผมครบกำหนดเดือนหน้าแล้วเราจะจัดงานสภาเครือข่ายช่วยเหลือมนุษยธรรมสำนักจุฬารัฐมนตรีผมในฐานะเลขาก็จะจัด เขาเรียก รีไวซ์กรรมการใหม่ก็คือมีการเลือกตั้งชุดใหม่ขึ้นมา เราจะเพิ่ม ให้ได้มากกว่าสามสิบองค์กรตอนนี้มีคนสมัครมาเยอะนะครับแต่เราต้องคัดเลือกว่าองค์กรที่มีวัตถุประสงค์และก็มี อุดมการณ์เดียวกันไม่ใช่ใครก็ได้ถ้าจะเอาเป็นร้อยองค์กรก็ได้แต่ไม่มีประโยชน์ใช่ไหมครับแต่เราจะองค์กรที่มันมีเขาเรียกมีคุณค่าและก็มี เขาเรียกมีวิสัยทัศน์มีพันธกิจตรงกันและก็มีเป้าหมายมีอุดมการณ์เดียวกันเพราะฉะนั้น ต้องแข่งกันครับระหว่างผู้หญิงผู้ชายนะครับผู้ชายตอนนี้เราทำงานระดับประเทศและไประดับโลกอินชาอัลลอฮ์ผู้หญิงก็ไปสัมมนาที่ตุรกีไปสัมมนาหลายๆประเทศก็ระดับโลกเหมือนกันนะครับแต่ว่าเราจะเดินคู่ขนานกันไปและบางครั้งเราก็ต้องรวมกันเป็นบางครั้งแยกกันเป็นบางครั้งนี่คืออัลลอฮ์เบียริวัตตักวาอย่างที่ดอกเตอร์อิสแมนพูดถึงนะครับว่าการญิฮาดตอนนี้เขาเอาหนามทิ่มเราคือญิฮาดวันนี้ผมชอบใจมากที่ดอกเตอร์อิสแมนพูดก็คือว่าวันนี้เราต้องญิฮาดกลับด้วยคำว่าญิฮาดเหมือนกันเราต้องทิ่มเขากลับว่าญิฮาดนั่นเป็นคำที่ดีนะครับคำที่สูงส่งและในที่สุดการทำงานขององค์กรผู้หญิงและผู้ชายในประเทศนี้ ผมฝันว่าเราจะต้องเข้มแข็งนะครับองค์กรของผู้ชายนะครับผมสภาเครือข่ายเนี่ยต้องเข้มแข็งเป็นที่กล่าวขานในประเทศนี้ให้ได้ภายในรุ่นผมไม่ได้ก็รุ่นลูกให้รุ่นลูกรุ่นหลานให้ได้นะครับเราอยากให้เข้มแข็งเหมือนกับว่าถ้าเขามองประเทศไต้หวันองค์กรฉือจี้จะเป็นที่รู้จักในทั่วโลกนะครับถ้ามองไปที่ องค์กรในตุรกีองค์กร อี ฮา ฮา เป็นองค์กรที่ทั่วโลกให้ความยอมรับถ้ามองไปที่ ปากีสถานเราจะได้ยินว่าองค์กรคิรมัตซึ่งเป็นองค์กรที่ทำงานช่วยเหลือประชาชนทั่วประเทศเนี่ยเป็นองค์กรที่นั่นเพราะฉะนั้นในอนาคตคนก็จะติดปากว่าสภาเครือข่ายสภาสอสนะครับว่าถ้าองค์กรผู้หญิงก็ต้ององค์กรนี้ถ้าองค์กรผู้ชายก็ต้ององค์กรนี้เพราะฉะนั้นนั่นคือ สิ่งที่เป็นภารกิจที่ท้าทายพวกท่านทุกคนและพวกผมที่จะต้องทำงานกันให้หนักขึ้นเพื่อจะได้เห็นภาพว่ารอห์มะตัลลิลอาลามีนและก็ร่วมกับอาลัลบิรวัตตักวาซึ่งเป็นสองยุทธศาสตร์สำคัญที่จะต้องคู่ขนานกันตลอดเราทิ้งยุทธศาสตร์ใดยุทธศาสตร์หนึ่งไม่ได้เพราะอาลัลบิรคือการลงพื้นที่การทำงานกับประชาชนนะครับและการรอห์มะตัลลิลอาลามีนนั้นเราจะต้องทำงานทั่วโลกเป็นอาลามีนะครับไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยอย่างเดียวเพราะนั้นอัลฮัมดุลิลละห์ครับ เสียดายมากๆที่ว่าเดือนหน้าเราจัดงานมันมาชนกันพอดี เผอิญผู้ใหญ่เราเราก็เตรียมตัวมาสามเดือนแล้วยี่สิบห้า ยี่สิบหก เสียดายว่าหลายๆคนเราอยากจะเชิญเหมือนกันว่าในครั้งนี้เราอยากจะเชิญองค์กรมุสลิมใหญ่ของประเทศ สองสาม องค์กรในประเทศนี้เท่าที่ผมทราบนะครับนอกจากขององค์กรของอาจารย์บรพาซึ่งตั้งมาพอสมควรผมไม่แน่ใจว่ากี่ปีเพราะท่านยังไม่ได้พูดนะครับเมื่อกี้ฟังสอสอพูดว่าสองปีนะครับก็อาจจะเป็นหนึ่งในองค์กรหนึ่งเพราะในสภาเครือข่ายเนี่ยยังไม่มีองค์กรผู้หญิงสักหนึ่งองค์กรสิบเจ็ดองค์กรที่ตั้งขึ้นมีแต่ผู้ชายหมดนะครับอินชาอัลลอฮ์ครับมุสลิมะจะต้องเป็นก้าวสำคัญที่จะต้องมาร่วมเคียงข้างด้วยและถ้าสอสอร่วมด้วยแต่เนื่องจากมันตรงกับรับปริญญาพอดีนะครับวันนั้นก็ไม่แน่ใจอาจจะส่งตัวแทนก็แล้วก็แล้วแต่นะครับถ้ามีจดหมายเชิญจากสภาเครือข่ายมาว่าขอเชิญองค์กรของท่านมาร่วมเป็นสมาชิกด้วยนะครับก็ ก็ก็อินชาอัลลอฮ์นะครับเราอยากจะผลักดันให้องค์กรถ้ามีสามองค์กรก็จะเชิญสามองค์กรแต่ตอนนี้ถ้าที่ผมทราบเนี่ยก็จะมีองค์กรหลักๆสององค์กรของผู้หญิงในประเทศไทยนะครับก็อยากจะเชิญเป็นสมาชิกของสมาคมเครือข่ายในอนาคตทำดีแล้วครับ สิ่งที่ผมจะพูดในช่วงท้ายนะครับอีก สองสาม นาทีตรงนี้นะครับเพราะว่าเวลาเพียงสิบนาทีคงจะพูดได้ไม่มากนะครับ ผมเคยไปสัมมนาที่ตุรกีครั้งหนึ่งไปเยี่ยมองค์กรครั้งหนึ่ง วันหนึ่งผมก็เจอเจอ เราไปเยี่ยมองค์กรสื่อ แล้วก็เขาก็บอกว่าเขาเตรียมการจัดสัมมนาสัมมนาใหญ่อันหนึ่ง สัมมนาบทบาท ของใครนะครับ คนที่นบีรักที่สุดคือใครครับ ไอชาเปล่าครับ ใช่ไหมครับ ไม่ใช่ถ่ายหน้าแล้วขออนุญาตนะครับภรรยานบีรักที่สุดภรรยานบีมีเป็นสิบคนแต่คนที่นบีรักที่สุดสองคนแรกคนที่หนึ่งคือ ขอดียะคนที่สองคือ ไอชานะครับเพราะฉะนั้น นางไอชายังไงก็แข่ง ถึงแม้จะเป็นคนที่ใช้ชีวิตอยู่กับนบีมากที่สุด ถึงวันตายที่นบีตายก็อยู่ต่อหน้าตักไอชานั่นแหละ แต่คนที่นบีรักที่สุดคือคอดียะ ซึ่งใช้ชีวิตกับนบีเพียง ไม่กี่ปีเหมือนกันใช่ไหมครับแต่ใช้ชีวิตกับนบีแล้วมีความเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์เขาจัดสัมมนาชีวิตของนางคอดียะห์สามวัน ผมก็ตกใจว่าสามวันผมยังไม่ได้ผมเคยจะขอหลักสูตรขึ้นมาดูว่าถ้าเราสามารถเอาไอ้เนื้อหาของสามวันหรือเอาวิชาการเมื่อสักห้าปีที่แล้วนะครับที่ผมไปครั้งแรกๆของที่ไป เขามีเอกสารอะไรเขาเขาไปค้นคว้าจากไหนนะสามารถเอาชีวิตของท่านหญิงคอดียะห์ คนเดียวเนี่ยมาสัมมนาถึงสามวันโดยให้ professor หรือนักวิทยานักวิชาการในด้านต่างๆทั่วโลกเนี่ยมาสัมมนาที่ตุรกีอันนี้น่าสนใจนะครับงั้น ผมคิดว่านี่คือเป็นประเด็นหนึ่งที่องค์กรสอสหรือองค์กรสตรีมุสลิมเราเนี่ยลองหานักวิชาการไปทำวิจัยไปค้นคว้าว่าในฐานะที่ท่านเป็นผู้หญิงซึ่งเป็นลูกนะครับในฐานะที่เป็นเป็น วัยรุ่น ช่วงที่วัยรุ่นของท่านท่านใช้มีชีวิตอย่างไรในฐานะที่ท่านเป็นนักธุรกิจแต่งงานคนแรกแล้วมีนักมีธุรกิจท่านเป็นนักธุรกิจยังไงในฐานะที่ท่านเป็นภรรยา ของนบีก่อนที่นบีจะเป็นนบีท่านใช้ชีวิตอย่างไร ท่านในฐานะที่ท่านเป็นมารดาท่านเป็นอย่างไรนะครับและในฐานะที่ท่านถูกตั้งเมื่อนบีถูกตั้งให้เป็นนบีของ อาลามีนก็คือของโลกนี้ท่านก็คืออุมมุลมุมินีนท่านใช้ชีวิตอย่างไรนะครับอย่าลืมนะครับเวลา มาเลกัตเคยฝากสลามถึงท่านผมเคยฟังผู้รู้ท่านหนึ่งบอกว่ามาเลกัตเคยฝากสลามถึงท่านหญิงไอชะ แต่อัลลอฮ์เคยฝากนะสลามถึงท่านคอดียะห์นบีฝัน วันที่ท่านหญิงคอดียะห์ตายท่านนบีบอกฝากสลามถึงผู้หญิงชาวสวรรค์ สามคน สองคนแรกก็อยู่ในกุรอานชัดๆใช่ไหมครับพี่น้องก็รู้จักดีคือท่านหญิงมารยัม และท่านหญิง อาอิซียะห์นะครับอีกท่านคือแม่นมของท่านเองนะครับแม่นมคือฮาลิมะห์นะครับ แต่ ท่านคอดียะห์บอกว่าเล่าฉันจะไปฝากสลามได้ไงในเมื่อพวกคนเหล่านั้นอยู่ในสวรรค์ก็เธอคือชาวสวรรค์นะเธอต้องเอาสลามฉันนั้นไปฝากเขาเห็นไหมครับนี่คือความยิ่งใหญ่ของท่านหญิงคอดียะห์ แต่เราต้องรู้ด้านลบด้วยเหมือนกันผู้ที่ถูกกล่าวในกุรอานสองคน นะฮะและผู้ที่กล่าวในกุรอานอีกสองคนที่อยู่ในชาวนรกเหมือนกันใช่ไหมครับภรรยาของนบีลูนูและภรรยาของนบีลูต เราก็ต้องรู้จักเหมือนกันว่าเขามีคุณสมบัติอย่างไรเขาถึงเป็นชาวนรก ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นบางคุณสมบัติที่เรามีชีวิตอยู่ปัจจุบันเนี่ยเราก็อาจจะเป็นชาวนรกก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าตรงนี้แหละครับการถอดบทเรียนที่สำคัญของสอสหรือของสมาคมสตรีของเราควรที่จะเอาบุคคลต้นแบบเหล่านี้มาเป็นแบบอย่างสำหรับเรานะคุณธรรมความดีต่างๆที่จะเกิดขึ้นในสังคมครอบครัวที่เราได้ทำวิสัยทัศน์ไว้มันก็จะเป็นคุณธรรมความดีที่มาจากต้นแบบที่แท้จริงไม่ใช่ต้นแบบบุคลากรที่ไม่ได้ถูกกล่าวรับในอัลกุรอานแต่ต้นแบบเหล่านี้ผู้หญิงชาวสวรรค์สองคนเป็นยังไงผู้หญิงที่นบีรักสองคนเป็นยังไงเอาสี่ห้าคนเนี้ยมาสัมมนากันและก็อย่าลืมสัมมนาชาวนรกด้วยว่าทำไมถูกนางของนางนี้ถึงถูกกล่าวในอัลกุรอานที่เป็นชาวนรกดังนั้นอันนั้นคือสิ่งที่ผมจะ สุดท้ายนะครับก็คงจะขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ดุอาให้ทางกลุ่มมุสลิมเราได้ทำงานเป็นเครือข่าย network และ เขาเรียกอะไรทำให้สังคมเราสันติสุขตามชื่อที่ตั้งไว้นะครับหวังว่าคงจะขยายภารกิจนี้ เคียงคู่ขนานกับสภาเครือข่ายของผู้ชายในอนาคตอันใกล้นี้นะครับอินชาอัลลอฮ์ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะลิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์